ตัจฉกสูกรชาดก ชาดกว่าด้วยหมูพร้อมใจกันสู้เสือ เมื่อครั้งพระเจ้าอชาตศัตรูและพระเจ้าปเสนทิโกศลได้ก่อสงครามทรงรบเพื่อชิงบ้านเมืองนั้น ทั้งสองพระองค์ทรงรบกันหลายครั้งหลายครา ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะอยู่อย่างนั้น ในคราวแรกของการทำสงคราม พระเจ้าอชาตศัตรูทรงมีชัย กองทัพของพระเจ้าปเสนทิโกศลไม่สามารถต้านทานกองทัพของพระเจ้าอชาตศัตรูไว้ได้ จึงร่นถอยกลับเมืองเพื่อเตรียมวางแผนการศึกครั้งต่อไป พระเจ้าปเสนทิโกศลเมื่อเสียท่าจากการศึกครั้งที่แล้ว ก็รู้สึกโกรธแค้นเป็นอันมาก เร่งคิดหาวิธีรบครั้งต่อไปเพื่อนำชัยชนะมาให้ได้ จะมีวิธีการใดบ้างที่จะทำให้เราสามารถเอาชนะได้ จะทำอย่างไรให้เราสามารถจับตัวพระเจ้าอชาตศัตรูมาให้ได้
ข้าแต่มหาราช ธรรมดาว่าภิกษุทั้งหลายย่อมเป็นผู้ฉลาดในความคิดอ่าน ควรที่พระองค์จะส่งคนไปสอดแนม ไปคอยกำหนดถ้อยคำของหมู่ภิกษุดูพระเจ้าค่ะ
ดี ถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าจงรับคำสั่งจากเรา ส่งราชบุตรผู้หนึ่งไปสู่พระวิหาร แล้วซ่อนตัวเสีย คอยจดจำถ้อยคำของพระคุณเจ้าทั้งหลายมาให้จงได้ ในพระเชตวันวิหารนั้น มีพระเถระแก่สองรูปอยู่ที่บรรณศาลาหลังวัด รูปหนึ่งนามว่า ธนุคหติสสะเถระ อีกรูปหนึ่งนามว่า มันตทัตตะเถระ ขณะที่กำลังก่อกองไฟอยู่นั้น ก็ได้พูดคุยถึงเรื่องสงครามของพระเจ้าอชาตศัตรูและพระเจ้าปเสนทิโกศล พระราชาปเสนทิโกศลองค์นี้ช่างเขลาเสียจริงๆ พระองค์จะทรงทราบแต่เพียงเสวยพระกยาหารประมาณหนึ่งถาดเท่านั้นเอง เหตุใดท่านถึงกล่าวเช่นนั้นเล่า พระราชาพ่ายแพ้ศัตรูผู้เป็นเพียงตัวหนอนในพระอุทรของพระองค์ก็ว่าได้ การรบมันต้องมียุทธวิธี การที่จะเอาชนะกองทัพของพระเจ้าอชาตศัตรูนั้น มันต้องมีวิธีการ ช่องเขาตรงโน้นเหมาะที่จะวางพลไว้สองข้าง ต้องวางแผนล่อให้ข้าศึกเข้ามา พอรู้ว่าเข้ามาภายในแล้ว ก็โห่ร้องก้องสนั่นล้อมไว้ กระทำให้อยู่ในกำมือแล้วก็จับเอา เหมือนจับปลาที่เข้ามาในไซนั่นแหละ ผู้ที่พระราชาทรงใช้ให้ไปสืบฟังถ้อยคำนั้นแล้ว ก็พากันกราบทูลแด่พระเจ้าปเสนทิโกศล ครั้งนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงเสด็จไปด้วยกองทัพใหญ่ ทรงกระทำตามแผนที่ฟังจากพระเถระ ทำให้สามารถจับพระเจ้าอชาตศัตรูได้ เรื่องราวที่พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงจับพระเจ้าอชาตศัตรูได้ ด้วยการจัดแจงของพระธนุคหติติสสะเถระ โด่งดังไปในกลุ่มภิกษุ พากันยกเรื่องนั้นขึ้นมาสนทนาในธรรมสภา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่บัดนี้เท่านั้น ถึงในครั้งก่อน ธนุคหติสะเถระก็เป็นผู้ฉลาดในการจัดขบวนรบ ลำดับนั้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงนำเรื่องอดีตนิทานมาเล่าดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลมีช่างไม้ผู้หนึ่งอาศัยอยู่ใกล้ประตูพระนครพาราณสี วันหนึ่งเขาได้เดินเข้าไปในป่าท้ายหมู่บ้านนั้น เพื่อหาไม้ดีๆมาประกอบงานช่างของเขา ขณะที่เขากำลังเดินสำรวจไม้อยู่นั้น สายตาก็เหลือบไปเห็นลูกหมูตัวหนึ่งตกอยู่ในหลุม เฮ้ย นี่ลูกหมูนี่นา น่าสงสารจังเลย นี่คงเผลอเดินตกหลุมละสิ มามะ มามะ โอ้ ไม่เป็นไรนะ น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย ฉันจะเลี้ยงแกไว้ กลับบ้านด้วยกันนะเจ้าหมูน้อย ด้วยความรักใคร่เอ็นดูตั้งแต่แรกเห็น ช่างไม้นำลูกหมูตัวนั้นมาเลี้ยงไว้ในบ้าน แล้วตั้งชื่อให้ว่า ตัจฉกะสุกระ เขาเลี้ยงดูเจ้าหมูเป็นอย่างดี ฮ่า เจ้านี่ก็ซนเหมือนกันนะ ตั้งแต่มีเจ้ามาอยู่ด้วยข้าไม่เคยเหงาเลย ดีจังเลย ทั้งหมูและช่างไม้ผู้เป็นเจ้าของต่างอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เจ้าหมูน้อยเมื่อได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี ก็เติบโตเป็นหมูที่สมบูรณ์ ร่างกายของมันใหญ่โตสง่างาม มีกำลังมากมาย สามารถช่วยช่างไม้ได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเอาจะงอยปากพลิกไม้ให้ก็ได้ เอาเส้นบรรทัดพันจมูกลากจมูกไปให้ก็ได้ เอาปากคาบขวานสิ่วค้อนมาให้ก็ได้ ขอบใจมากลูกพ่อ ขยันทำงานดีจริงๆ น่ารักมากเลย วันหนึ่งมีเพื่อนบ้านแวะมาหาที่บ้านของช่างไม้นั้น เมื่อพวกเขาได้เห็นตัจฉกะสุกระ ก็คิดถึงเมนูอาหารจานใหญ่ พวกเขาหวังว่าจะได้กินเนื้อของมันในสักวัน
โอ้ เจ้าหมูน้อยตัวนั้นโตแล้วนี่ อ้วนดีจริงๆ แล้วเมื่อไหร่เจ้าจะเอาเนื้อมาให้พวกเรากินล่ะ ตอนนี้กำลังดี เนื้อยังไม่เหนียว ถ้าเจ้าไม่ฆ่า หรือตัดใจข้าไม่ลง เดี๋ยวพวกเรามาช่วย
เมื่อช่างไม้ได้ยินสิ่งที่เพื่อนบ้านกล่าวก็เกิดความวิตก ลูกเอ๋ย พ่อเลี้ยงเจ้าไว้ที่นี่ต่อไปคงเกิดอันตรายกับเจ้าขึ้นแน่ๆ ถ้าพ่อต้องออกไปตัดไม้แล้ว ใครจะอยู่กับเจ้า ถึงตอนนั้นพวกชาวบ้านก็จะได้มาเอาเจ้าไปฆ่าแกงแน่ๆ เฮ้อ นี่คงถึงเวลาที่เจ้าจะกลับบ้านของเจ้าที่แท้จริงแล้วสินะ เมื่อคิดได้ดังนั้น รุ่งเช้าช่างไม้จึงพาตัจฉกสูกระมาปล่อยไว้ที่ป่าดังเดิม ไปเถิดลูกเอ๋ย ไปอยู่บ้านจริงๆของเจ้า พ่อเลี้ยงเจ้าอย่างดีจนเติบใหญ่แข็งแรง แล้วบัดนี้เจ้าคงสามารถเอาตัวรอดในป่าใหญ่นี้ได้ โชคดีนะลูกพ่อ ตัจฉกสูกระเมื่อจากป่าไปตั้งแต่ยังเด็ก การใช้ชีวิตในป่าใหญ่นี้ด้วยตัวคนเดียวมันจึงยากนัก
เราจะอยู่ในป่านี้เพียงลำพังตัวเดียวได้อย่างไร ศัตรูสัตว์ใหญ่ๆเหล่านั้นมีมากมายนะ เราตัวคนเดียวคงสู้กับพวกมันไม่ได้ เห็นทีเราจะต้องเที่ยวค้นหาหมู่ญาติให้ได้ ญาติญาติของเราเท่านั้นที่จะช่วยดูแลกันได้
คิดได้ดังนั้น เจ้าหมูก็เดินเที่ยวเสาะหาฝูงหมูไปในป่า พบหมูเป็นอันดีใจมาก
นั่นไงนั่นไงเจอแล้ว หางเหมือนเรา จมูก ปาก เท้า หู หัว ทุกอย่างเหมือนเราหมดเลย สัตว์เหล่านั้นต้องเป็นญาติเราแน่ๆ ดูสิ ที่เห็นนี่ก็อุดมสมบูรณ์ มีทั้งน้ำ ทั้งผลไม้รากไม้เยอะแยะ อยู่ที่นี่ต้องดีแน่ๆเลย ดีล่ะ เราจะไปขออยู่กับพวกหมูเหล่านี้ ท่านทั้งหลาย เราขออยู่กับพวกท่านได้ไหม เรามาจากในหมู่บ้าน ถูกคนนำไปเลี้ยงตั้งแต่ยังเด็ก บัดนี้เขาได้เอาเรามาไว้ในป่าดังเดิมแล้ว เราไม่สามารถอยู่ตัวคนเดียวได้ ขอเราอยู่กับพวกท่านได้ไหม
คือเจ้าคิดดีแล้วหรือที่จะมาอยู่ที่นี่ เจ้าไม่รู้หรอกว่าที่นี่มีศัตรูตัวร้าย มันคอยดักขย้ำพวกเราวันละตัววันละตัว จนแทบจะไม่เหลืออยู่แล้ว หมูตัวไหนอ้วนสุด มันก็จะฆ่าเอาเนื้อไปกิน ตัวอ้วนๆอย่างเจ้าน่ะ คงถูกมันฆ่าตั้งแต่วันแรกแล้วละ
ศัตรูที่ท่านว่าคือใคร มันเป็นใคร พวกท่านบอกเราหน่อยได้ไหม
ก็เสือยังไงล่ะ เจ้าเคยเจอไหมล่ะ มันน่ากลัวมาก มีเขี้ยวแหลมคม เล็บของมันก็คมหนักหนา หากหมูตัวไหนโดนมันขย้ำแล้ว มีแต่ตายเท่านั้น เฮ้ยพูดแล้วก็ขนลุก เจ้าคิดดูสิ หมูอ้วนๆขาสั้นๆอย่างเรา วิ่งหนีมันไม่ทันหรอก ทุกวันนี้พวกเราอยู่ในความหวาดวิตกคอยหลบๆซ่อนๆตัวตลอดเวลา ชีวิตที่นี่ไม่ปลอดภัยอย่างที่เจ้าคิดหรอก
นั่นสิ เจ้าเสือมันน่ากลัวจะตาย แค่ได้ยินเสียงมันคำรามหัวใจข้าจะหล่นลงพื้นแล้ว
พวกท่านจะกลัวเสือตัวนั้นไปทำไม พวกเราไม่มีเขี้ยวหรือ กำลังกายไม่พรั่งพร้อมหรือ หากพวกเราทั้งหมดพร้อมใจกันแล้ว ก็จะจับมันให้อยู่ในอำนาจได้ พวกท่านดูสิ พวกเรามีทั้งหมดกี่ตัว แล้วแค่เสือตัวเดียว เราจะเอาชนะมันไม่ได้หรือ พวกท่านจะอยู่อย่างหวาดกลัวทำไม ลุกขึ้นสู้สิ สั่งสอนให้เจ้าเสือนั่นรู้ว่าหมูอย่างพวกเราไม่ยอมให้ใครมารังแกกันง่ายๆหรอกนะ
ตัจฉกสูกระสร้างกำลังใจเหล่าหมูให้มีใจฮึกเหิมสู้กับศัตรูเจ้าเสือร้าย
นั่นสินะ เราจะกลัวเสือพวกนั้นไปทำไม พวกเรามีมากกว่าตั้งเยอะตั้งแยะ เอาเถอะ ฉันจะสลัดความกลัวออกไป แล้วจะสู้กับมันสักครั้ง
ตัจฉกสูกระกระทำพวกหมูทั้งหมดให้มีความสามัคคีเป็นใจเดียวกัน แล้ววางแผนกำจัดศัตรูเจ้าเสือร้าย
พวกท่านทั้งหลาย รุ่งเช้าพรุ่งนี้ หากเสือนั่นมา พวกเราจงช่วยกันสู้กับมัน ฉันมีแผนที่จะกำจัดมันอย่างง่ายดาย หมูทั้งหลายช่วยกันทำตามแผนนี้เถิด
ตัจฉกสูกระนั้นฉลาดในการรบ รู้ชัยภูมิว่าตั้งฐานที่ไม่อาจชนะได้ เหตุนั้นจึงตรวจดูประเทศแห่งหนึ่งแล้วให้พวกหมูหากินเสียเวลากลางคืน เมื่อกินจนอิ่มแล้ว หมูทั้งหลายก็เริ่มวางกับดักตามแผนที่ตัจฉกสูกระวางไว้ พอถึงเวลาค่อนรุ่งก็จัดให้เหล่าหมูตั้งเป็นขบวนรบ เมื่อตัจฉกะจัดการเรียบร้อยก็ประจวบกับเวลาพระอาทิตย์ขึ้นพอดี พญาเสือตัวนี้ได้อาศัยอยู่ในอาศรมของชกิวกง ทุกเช้ามันจะต้องล่าเหยื่อแล้วนำเนื้อเหล่านั้นมาเป็นอาหารของมันเองและฤาษีนั้นด้วย
ตื่นแล้วหรือพ่อเอ๋ยวันนี้ขอเนื้อหมูอีกนะ เอามาย่างแล้วมันอร่อย เนื้อหวานนักเชียว อืม คิดแล้วน้ำลายไหล
ได้เลย เราเองก็ชอบเนื้อหมูเหมือนกันแหละ ไปละ พูดแล้วก็ชักหิวแล้วล่ะสิ
พญาเสือตัวนั้นเดินไปยังที่อยู่ของเหล่าหมู ตามเดิมที่มันเคยทำทุกครั้ง
นั่นไงท่านศัตรูที่พวกเรารออยู่มาแล้ว
โอ้โอ้นั่นในอาหารพวกเรายังอยู่ลิบๆนี่ออกมาโลกันอยู่แต่เช้าเลยมีแม่รู้นาทีจริงๆดีดีดีจะได้ไม่ต้องเดินหาให้เหนื่อยมาวะ
พวกท่านอย่ากลัวไปเลย ครั้งนี้เราเตรียมแผนไว้เป็นอย่างดีแล้ว เมื่อเสือตัวนั้นมาถึง ไม่ว่ามันจะทำอาการใดๆ พวกท่านจงอย่าทำตามมัน อย่าได้เกรงกลัวไปเลย
เมื่อพญาเสือเดินมาถึงฝูงหมู มันสะบัดร่างกายแล้วขู่คำราม เพื่อทำให้ลูกหมูเหล่านั้นกลัว แต่เหตุการณ์เปลี่ยนไป หมูเหล่านั้นไม่ได้มีทีท่ากลัวมันอย่างเดิม พวกมันกลับกู่กลับมา อย่างพร้อมใจกันทั้งฝูง
เฮ้ย เป็นไงกลัวกันหมดหมดแล้วสิ <laughs>
เราไม่กลัวเจ้าหรอก
เฮ้ย หมูพวกนี้วันนี้มันดูแปลกๆทำไมมันไม่กลัวเราเหมือนเมื่อก่อน เมื่อวานมันยังกลัวหัวหดวิ่งห่างจากพุทธไปเลย ทำไมวันนี้พวกมันน่ากลัวจังวะเนี่ย ทำท่าเป็นศัตรูกับเราซะด้วย เอ๊ะ หรือว่าพวกมันมีนายใหญ่คอยสั่งการเอาไว้ พวกนี้ได้แต่แบกที่ท่าทางจะไม่ดีถอยไปตั้งหลักก่อนดีกว่า
วันนั้นเจ้าเสือโคร่งเมื่อเห็นพฤติกรรมของเหล่าหมูที่เปลี่ยนไปก็เกิดความกลัว มันจึงรีบกลับไปยังอาศรม พญาเสือเมื่อกลับไปถึงอาศรมโดยไม่มีเนื้อกลับมาดังเก่า ก็สร้างความไม่พอใจให้แก่ดาบส
อ้าว ไหนล่ะเนื้อหมู เจ้าไม่ได้เอามาด้วยหรอกหรือ หรือว่านี่จะหมดเขี้ยวเล็บแล้วหรือพญาเสือที่ดุร้าย วันนี้กลับกลายเป็นลูกสุนัขน้อยน่าเอ็นดูไปแล้วหรือ น่าหันยิ่งนัก เสือที่ดุร้ายอย่างเจ้า หัวแม้กระทั่งฝูงหมูอย่างนั้นหรือ หมูที่ไหนจะมาพร้อมใจกันทำลายเจ้าไปได้ ไปเถิดไปเอาเนื้อหมูนั่นมานะ
เสือโคร่งเป็นสัตว์มีเขี้ยว ถูกชะกิวผู้หยาบช้าอย่างอามิตรปลุกใจให้ฮึกเหิม สำคัญว่าทำได้เหมือนครั้งก่อน จึงวิ่งเข้าไปในฝูงสุกรผู้มีเขี้ยว แต่หมูเหล่านั้นไม่ได้เกรงกลัวมันดังคำที่ฤาษีว่าไว้ พวกมันตั้งรับสู้ดังแผนที่เตรียมกันไว้
มาเลยเจ้าเสือร้าย เราไม่กลัวเจ้าหรอก มาเลย กระโดดมาเลย ฮ่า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 
เสือโคร่งไม่สามารถยั้งความเร็วไว้ได้ จึงตกไปในหลุมที่เป็นตะพักเหมือนกระด้ง แน่นอัดเหมือนฟ่อนหญ้า ตัจฉกสูกระลุกขึ้นโดยเร็ว เผ่นจากหลุม ขบเขี้ยวของมันลงตรงขั้วไส้ของเสือ หวิดขาดไปถึงหัวใจ กินเนื้อ แล้วเอาปากคาบเหวี่ยงไปนอกหลุม แบ่งให้หมูญาติของมันได้ลิ้มลองรสชาติของเสือบ้าง แม้จะสามารถฆ่าศัตรูได้แล้ว แต่เหล่าหมูพวกนั้นก็ไม่ได้แสดงความยินดีเลย สร้างความสงสัยแก่ตัจฉกะยิ่งนัก
พวกท่านไม่ดีใจกันหรอกหรือ นี่เราฆ่าเสือร้ายนั่นได้แล้ว ต่อไปนี้พวกเราก็จะอยู่อย่างมีความสุข
นายเอ๋ยพวกเราเพียงจับเสือโคร่งได้ตัวเดียวเท่านั้น ก็เท่ากับพวกเราจับเสือโคร่งตัวที่ประทุษร้ายได้ตัวหนึ่ง แต่นอกจากนี้ ผู้ที่จะนำเสือโคร่งมาได้ยังมีอยู่ที่อาสมนั่น มีสกิลกงอยู่ เขาเป็นผู้บงการให้สัตว์ร้ายในป่ามาทำร้ายพวกเรา เมื่อไหร่ที่เจ้าสกิลกงยังอยู่ พวกเราก็ไม่สามารถอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขได้หรอก
ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ไปฆ่ามันกันเถอะ กำจัดคนร้ายนั่นไปให้พ้นเถอะ ไปเถอะ
ชกิวกงนึกว่าเสือโคร่งมัวช้าอยู่ มองดูมาทางของมัน เห็นพวกหมูเป็นอันมากวิ่งกรูเข้ามาก็เกิดความกลัว รีบปีนขึ้นไปบนต้นมะเดื่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นนั่นอะไรวิ่งมาทางนี้ นั่นมันหมูนี่นาโอ้ยสวยแล้วเล่า นี่เจ้าเสือโคร่งมันคนโลนขาไปแล้วสิ นี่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 ดีกว่าอยู่ไม่ได้แล้วโว้ย
เหล่าหมูเมื่อมาถึงอาศรม เห็นดาบสโกงปีนขึ้นไปหลบอยู่บนต้นไม้ ตัจฉกสูกระจึงเรียกหมูหนุ่มๆ ให้มาช่วยกันคุ้ยดินออกจากต้นไม้ ให้แม่หมูทั้งหลายไปอมน้ำมา ให้พวกหมูที่มีเขี้ยวใหญ่ๆ ช่วยกันขวิดรากโดยรอบ จนเหลือแต่รากแก้วที่หยั่งลงไปตรงรากเดียวเท่านั้น
เอาละพวกท่านหลบก่อน เราจะทำให้ต้นไม้นี่ล้มลงมาเอง เสร็จแน่ เจ้าฤาษีทุศีล
ตัจฉกสูกระคุกเข่าเอาเขี้ยวขวิดตรงรากแก้วขาดไปเหมือนฟันด้วยขวาน ต้นไม้นั้นก็พลิก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้ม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 แน่แน่ใครก็ได้ช่วยที
พอชกิวกงตกลงมาเท่านั้น พวกหมูก็พากันรับไว้แล้วรุมกินเนื้อเสีย ครั้งนั้นได้มีรุกขเทวดาเห็นเหตุอันน่าอัศจรรย์นั้นโดยทั้งหมด ญาติทั้งหลายมีมากด้วยกัน ย่อมยังประโยชน์ให้สำเร็จ ถึงต้นไม้ทั้งหลายที่เกิดในป่าก็เหมือนกัน สุกรทั้งหลายพร้อมเพรียงกันเข้าฆ่าเสือโคร่งเสียได้ เพราะประพฤติร่วมใจกันเป็นหนึ่งอันเดียวกัน หมูทั้งหลายช่วยกันฆ่าพราหมณ์และเสือโคร่งทั้งสองได้แล้ว ต่างร่าเริงบันเทิงใจ พากันบรรลือศัพท์สำเนียงเสียงสนั่น หมูเหล่านั้นยกให้ตัจฉกสูกระเป็นพระราชา พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประชุมชาดกว่า ชกิวโกงในครั้งนั้นได้มาเป็นเทวทัต ตัจฉกสูกระได้มาเป็นทนุคหติสสะ ส่วนรุกขเทวดาเสวยพระชาติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสือโหดคอยจับกินหมูทุกวัน หมูทั้งฝูงจะยอมตายทีละตัว หรือจะรวมพลังลุกขึ้นสู้ นิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้คุณรู้ว่า แค่สามัคคีกันแม้หมูก็สู้เสือได้